โอบอกสือขั้นว่ามีดินดน,นิดอน่พ่อไาอยู่ได้ไยน,นี่มันเป็นยู่ไงมันลายแนวบ่งเกือร์งูขี้แคบแมงเง้าแมงงอดหอยพ่อมเป็นบอยคือบ่อยากอยู่เม่นนไปกลายพิ็ซื่นนนี่ออนนั้นบ่งกืออะนะ เป็นทนายเป็นทนายคืออย่างนี้คือคิดไม่อยากไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่บ่อ่มิตรคำว่ามีเงินไม่ค้ำซิมมั่งเอาเฮือนไอ้แจ๋อยู่นี่ก็ได้สิมมั่งมั่งมีดินอยู่ว่าสันส่าซิ่มมั่งกว่าอยู่บนอื่นอันนี้ก็จะปลูกแค่ตัวส่วนสวนมันอยู่โอ้ยลำบากมันหลายแนวเนาะไหลกันไหนมันมีสัตว์สัตว์ที่มันมีพิดนี่ก็งูเหาขนาด เยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัสุ่สุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยโบบาชิอยู่ทางฝั่งลาวนาะหรือบาชิอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท,งทงั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขาสู่ช่องของบาจิตอุตมพรคือเกา่าน้องพ่อพี่น้องเลยคือเมื่อนี้น้องพ่อพี่น้องทางบาจิตองน่ะอ่ามาอยู่ทีเพื่อนของพระเถาค้ำเพื่อนเนาะอ่าเพื่อนทังนี้นะ่ะเป็นเพื่อนห้างเลยพี่น้องทำเพื่อนห้างเนาะเมื่อวานยังดอก งูเงี้ยวก็หลายพี่น้องเลยงูเนาะขี้เข็ยบแมงงออดเวลาพอเฒ่าเนาะเพิ่นอยู่คนเดียวพี่น้องทั้งเป็นงูน้ำแน่ทั้งเป็นนาขี้เข็ยบแมงงอดเนาะงพอพี่น้องตะขาบนะเข้าไปครบเข้าไปตอดเราพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่เนี่ยมาหาเรามื่อนี่ก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวมาหลายฟ้าหลายปีได้ละลูกเตากับบุญมีลูกเตากับบุรีมาอยู่น้ำน้องพอพี่น้องเอ้ยอันนี้เนี่ยคือ นอนโมไ้เลยพี่้องเลยน,นอนโไไ้เลยเดี๋ยวบ่จิตเองสิพาทุกคนข้าไปเบิ่งเนาะพอมาเห็นนี่ก็โอ้เป็นตากระบะพันยูคืออยู่ในบริเวณอันนี้นะ่ะสุดยอดพี่รองเลยหาเรื่องงูเนาะงูหลายพี่รองเลยงูนะเพราะว่าผมกินนี่ก็เห็นงูกระบะนั่พอพี่รองงูกระบะอ่ามันจะเป็นสีเดียวกันกับนะ่ะใบไม้ใบตอนี่แหละนั่นนะอยู่คนเดียวทุกเต้ากับบุมี บนอยู่บนเศร้านี่ก็อยู่บนได้พี่น้องเลยอ่าบันนี้เบื่อเด้อเนาะวัเข่ามาหาหลายแล้วการ,รกี่ก่อนบาจิตอิงกับเคยครับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับมานาอ่าผู้ใหญ่เพิ่นอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าอ่ามื่อนี้กับอ่ามีโอกาสได้เข้ามาเนาะพ่อพี่น้องอ่าเข่ามือนี้พี่น้องเกยเพื่อนผมเพิ่นนะเนาะอืมบาจิตเื่อน่ะนุ่มเนาะพี่นอ้องมาตอนเพิ่นอ่านั่นแหละเนาะ เบื้เงดูนี่แหละเบื้องดูบนสิพาทุกคนเข้าไปข้างในเดู้น้ำผึ่น้องนั่นแหละเนาะพาตัวดลวยพ่อสบายดีสบายดีสบายดีเป็นจังได๋เฮ็ดหยังอยู่โอ้ยง้มเท้าอยู่งง้มเท้าบ่เบิ่องเบื้องบอกน้ำพ่อแม่พี่น้องว่ายขึ้นซานนั่นเป้นนี่เป็นจังได๋หั่นนะาพาพระลูกพรหลานเข้าไปเบิ่งดูเออใช้บ่อนพ่อนอนอยู่ทางไหนเดียวเปิดเสดพี่น้องเอ้ย คือได้ยินข่าวว่ามีทั้งงูทั้งงานาขี้คิดมันงอดบ่บอว่งสองเดือนกว่วๆนี่แปดเถื่อเดือนเดียวนะวงหนึ่งนี่อยู่ใช้อยู่บ่อนเลยมันบ่ฮะอยู่บ่อนเลยนี่ไปไปยับปียับปีย่างๆตอวตแบบอ่านอนอยู่ดีๆนี่นอนอยู่ดีๆมันมาครบเลยมันบ่มั่วมันจะมามาทั้งทั้ไรแล้วมาทางไรเพ่อมันชิมาทังไรแปดเถื่อเดือนเดียวน่ะ กีกี้เทพบ่บางบางอาทิกรณ์เนี่ยใส่ตัวข้อนี่ไม่งอดเอออันนี้บ่มีเงาเพราะมเงาหอยไม่เงาหอยหอยเคยเห็นบ่หอยเคยเคยหอยหนอยหน่อยหน่อยเขาบนอยู่บนนอนไตน้ำแข็งน้ำค้าอปีใครข้าหนาปีนี่ก็คือกันปีนี่ค็กกำลังเริ่มนี่ยกำลังเริมบอเคยเห็นบอหอยน่ะเคยเห็นยุคหอยหน่อยน่อยน่ะ Hoi như nói. Có bọn du bung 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 คนี้่เด้อเนาะพุ่นๆๆอันนี้คืออยู่ทางนี้มันบ่ได้เลยมันบ่พ่ออยู่บ่ได้บ่ออยู่อยู่ทา้งในนี่นอนบ่ได้ได้เนาะบ่ได้ได้อยู่บ่อไหนครับขันมันออยู่อยู่อยู่มีบ่ได้แล้วมันเขาคนไหนคนได้ผู้คนไปไหนชียู่ทางในแบบนี้พอทุกนี่บนตู้ตะกี้ตู้ตู้มันใส่เครื่องนี่ ปวกมันเฮ็ดบาดนี้อ๋ปวกบ่นี่น่ะที่ปวกนี่จะเบิ่งลูกนี่อืออ๋อมันบ่แม่นงมันรู้พล่ปวกมันเห็ดนี่มันรู้อืูบ่ได้เนาะมื้อนี้วออกมาว่าสิแมนก็บ่ได้มนมันเ็บแเฮ็ดยังยายกุกกยนี่คือเจ็บกตบโตบ่ัดนะเออลก ควบวงจรคบวงจรก็ปซะมืชอนี่ให้ทังพอเพิินพาเราเบึงเพือนก่อนเพราะยาบด้ขาดนี่โอ้กินยาพ้อมบยว่ยานี่หมอนี่ปลาบุระหมอนี่หมอนี่ปลาบไระบ่หมอนี่นี่ปลาบระหมอนี่โดยไปไปเบ่งเพือนครัวบัดนี้เป็นจังไ๋ อยู่คนเดียวตีพอนี่โอู้ธ่เมื่อเอาโลดด้วยนี่ตุ่น้ำฝนตุ่น้ำฝนมันหัวอีกบ่นี่ยือนปตัวที่ตัวแรนหัวเม่นบ่เวลาฝนตกนะอันไหนฝนตกลงมากนี่เม่นหัวเม่นบ่หัยไหลมันบ่แม่มันหัวแล้วมันไหลจุกจุกไหลจุกจุกเลยมันบ่มันบ่ได้หัวได้เนาะโอ้โธ่เตะเต่ขาเตะขาหัน มาผีเลยอยู่บ<อ>่ไดเลยแต่ข้าหันไปพุน่นนั่ะใครเนี่ยพอเด้นอนโอ้ดไ็ไปไปไปพาลูกไปเลยออกม,มาเลาย่างไปก่อนย่างไปก่อนอตัวน้ำมาแต่ทางไหนบ้านนี่อันนี้นั่นแมนน้ำมันมาแต่น,นี่แหละเชิน้นคั่วแมนบ่นี่เชิ้นคั่วอะไรนี่นี่น้ำตัวน้ำมันบ่ได้<อ> บนในใส่น้ำผักปลาอันลาะหวยล่างบวงเนจะอยู่ให้กินน้ำฝนน้ำกินนี่ค่ะพี่กายก็คือกันพีเนี่ยคือกันมันไหลลงจุดโต้เนั่นแนี่ยปวกคู่มันเล้วนาะเนาะโอ้โหอันตรายพี่น้องเลยระวังเลยพ่อเยผุ่นเนาะหักบันเล้วพี่น้องเลล้วมันจิตทำกันกำนูถือกันเท่เนาะมุนมันแล้วพี่น้องเลย เฮ้ยบนเข่าด้วยใช่บนน้ำดันไส่บนนมาเบิ่งให้กูแน่มาเบิ่งเออเออจนมาเบิ่งหลอกได้สามปีสามปียังบวชมาเลยรมันบ่อันน้องสาวน้องไส้อีมันอยู่ไถ่ผลนน้วมันปักกันอยู่งในบ้านนี่เสพงูจึงเขามากหรอกผลนอกผนอันไดนเสพงูเงี้ยวจึงเขามากก็อู้แต่มันปีสมพันพันาะพี่รองมันมันมันออกมาบนเรี่วนี่เนาะ พอออกมาเสพออกมั้ยมีนวกซิวคุยคุยน้ำมันนี่ก็ได้บอกขออนญายบัดข้าน้ำมันผมไปลองว่าจะเป็ี่นเพื่อนซํมเพื่อนห้างเพราะว่าเพื่อนนี่คือมันเปรี้หลายแล้วนะพอนาะเพื่อนนี่มันเพหลายแล้วเมือนบกเพื่อนนี่มันเพหลายแล้วแมืนบ่เพโอ้ยแมืนบ่มันซิ่ก็ได้แล้วนะซิวพได้บ่ือในใจนะจะ แล้คอยู่เพื่อนเอยอีกรล่ะบนมันบวหัวบขนาดปันไตนดนั้นโมนี้มันหัวแล้วบ่างนี่เนาะอันี้มันโขดมันมันบบเมนหัวนี่ก็ผพ้นหัวนี่ก็บ่บสำคัญปันไดเรกเรื่องขีดฟุนขี้ปวกมันคลงมาไปเทิงฝลงใส่บนอยู่บนนอนนั้นได้ปัดมือเท้ามือแรงมากจะย่างติดเปาบ้างไหม่งคือย่างในโข

ซื้อนมพี่น้องไอ้บุญจีดิ่งก็ได้เนาะอ่าอม,มาให้เพิน่นอ่าเริ่มถามในี่จีิ่ก็กได้เนาะกินข้าวกินหนำจะเป็นอะไรนาะพ่อ,อ,อ,พ,อพี่น้องเนะด็กตะซอยม,มอาตอนเพิ่นป่าตุ้ยปิดไหนแม่พ่อหนุ่มใครบุรีพิดบ่อันไหนอ่าโคมบุรีพิดบ่โคมนะอือ่าปิดไหแม่เห็นจีได้มันลงเออ,เ,อเปิดตู้ไว้หอด นี่หาตัวงงบบุรีจิตโอ้เอ้อ้อ่า,อานุ่มนะพ่อเด้อหลานชื่อมาตอมนมณีก็ได้โอ้ยขอบใจลูกเลยอืมเด็กตะซยอยคนนี้แมน่นเด็กตะซอยโอ้ยขอบใจขอบใจเฮ้ยหายสัญญาบุกไปหายเลยโอ้เป็นยังไงอยู่แบบนี้ตลอดมาเลยเมนบอกตลอดมาเลยแต่กีตาวางม,ามา้มาไม่ไม่หันตาก็ออยังดีแน่อืม เดี๋ยวนี้ง่วมันอยู่จังท่นก็ยังแม่นบ่อยากเห็นนี่เพราะว่าใำไมากระทุน่นยิ่งมันก็บ่ถือหรอกยิ่งง่วงมันก็บ่ถือโอ้ใหญ่มันยังแบ๋นั่นแหละเนาะมื่อนี่ก็มีโอกาสมาเยี่ยมมายามเพราะว่าอันพอาะทางแต่ก่อนจะมากเลยผมเชื่ป๋ามึงในพี่น้องเราลืมบ่จิตได้นเนี่ยเนาะผู้ที่ว่าอ่าหับหน้าที่เป็นสะพานบุญ เหง้าผู้ใหญ่เพิ่นก็คือผู้ที่เพิ่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเด้โอ้บ่ชื่อบ่จิตบ่อยู่ละอยู่ละบ่ชื่อได้พอบ่ชื่อคนนะก็บ่เห็นกันประจําคู่มือคู่มือนั่นเองแล้วคือกันกับเฮ็ดนึกกันเสียมื่อเห็นเธนึงนั่นคั่นเขาเปลี่ยนเครื่องนุ่งเหมืนก็แล้วอีกอืบ่จือของลงาเดิมนี่เนาะเสียบ่แลหล่ะตามเสียหูหนี่ก็เสียนั่นแหละเว้าค่อยกะ บ่จับบกแห้งขั้นบกไววก็บ่เข้าใจบ่ไววก็บ่เข้าใจเลยมันบ่เบื้องนี้นี่แห้งมิดแล้วเบื้องนี้แห้งบ่ได้ยินยังจัดเียได้ยินตึกเออเออเซวเซวคือจริงหรบอยังห้องตลอดเท้าสิชั่วโมงเลยมีงูเบื้ออิงยิงเลยเนาะหูเบื้องนี้นี่สำหรับเฮาอันจำบ่เอื้อ แล้วว่าเอ่อเขอามันโจ๊กโจกโคือกับเขาถ่องน,น,น้ำเส้นจ่ออยู่ืองนี้โดยโดยเอา้าคืออยู่แบบนี้ก็กินน้ำกินขา้นาวกินน้ำมาอยู่ใช่แบบน,นี้ข้าวน้ำสัมปามาแต่ทางไหนเข้า,น,า,น,าน้ำก็ลหลานฝากเงินมาให้บงแล้วนี่ก็สองเส้นก็นไปซื้อเขาอืมไปซื้อเขาคือเขากับเส้นหนึง่งเออเจ็ดสิบปลายคือนคือไปอยู่น้ำหลานป คือบไปอยู่น้ำดานมันอยู่บบได้เป็นจังไดมันอยู่บบได้มันเข้าเข้าบุสนเลยเบ้าบุสนนี่คือมา่าเงินมาให้อยู่ม่างก็อยู่ผุดอยู่ไทยโอ้อันผู้บ่านี่แหละเบ้าผู้เพื่อนลังนี้เจ้าของเพื่อนลังนี้เจ้าของเฮือนกับกิ่โบแมนเจ้าของเพื่อนกับบอย่างมาได้ไหมเพราะว่าเพราะว่าแม่แม่ของพอแม่ของพ่อนี่ ฟุ S <S então, like no, no, no. No. ่นเฟืยเลยเ้วเลยเสียอยู่ในนี่แหละนี่น้องสาวก็เสียอยู่ในนี่แหละเพเื่อนอยู่ฝุ่น่ะขายแสนแสนสาวเราหุบเงินมาอยู่น้ำลู้น้องสาวนั่นมาอยู่น้ำผัวอยู่นี้แม่ฟูยูทั้งฝากเสียหมดลยไม่มีฟูอยู่น้ำหรอหุบมาอยู่นี้แปลว่าเงินเงินนั้นรวมแล้วอัน เป็นมูนของแม่แท้ๆนั่นแสนเจ็ดสิบพันแต่เข้าตะกี้เข,ข่าสอบหนึ่งสองพันแปดเข้าตะกี้เนาะแสนเจ็ดสิบพันกีบฮุบมาหนีฮุบมานีทั้งเกลืองทั้งของอบ่แม่ละมาเป่าเลยขั้นสิบบอนะั่นดินหรือว่าอันเฮื่อนนี่ยังยังเป็นของมูนแม่อยู่โอ,<พ>อโดยโดยเพราะว่าเพราะว่าอัน แม่มันตายได้อีกผูกมันอยู่ใายเลยแม่มันตายหญิงบ้านนหลานสาวโอ้ร้านสาวแม่มันนั่นเป็นผูกปลุกปัอมพอนี่โดยโดยพอนี่เห็นน้ำทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่บนได้กับไฟหานองนะแล้วก็ขายดินอยู่บาแสนเจ็ดสิบพันกีบหนึ่งพ่อเขาบริษัทขายขั้วยแสนเจ็ดสิบพัน พ่อก oh, no, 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 so ็บรรยายแต่น้องน้องสาวนี่โดยโดยเอ้าแต่นาะก็คืออ่านั่นแหละก็พอได้หูอยู่พี่รองหาเรื่องราวของเพิ่นเนาะแต่ว่าเรื่องอ่าคุ้มอยู่คุ้มกินที่พออยู่ปัจจุบันนี่คือบ่ได้แบบว่าอ่าอดบ่ได้นี่อดยังอดอยู่บ่หรือว่าจังไรเขานําซ้ําปลาด้นี่อดจากอยู่บ่ก็บ่ได้อดบ่อดบ่ได้กินอยู่พอได้กินอยู่เนาะเพื่อนนั่นให้เพื่อนนี่ให้โอ้ชาวบ้านต้งเถื่อกก็ห่านคล้ายอัน ทิดอันนี้โอคด้วยด้วยบุ๊มบิ๊กเขากินนุ่งสัตว์เอาให้เธอสิโลหะโล่าสบานพนันมาให้อ่าเอาในก้ดเอาพพยสู้ๆเนาะอ่าคือว่าเนี่ยน้องพ่อพี่รองมื่อกี้ก็มาเยี่ยมยามอ่าทำไทยเบิึงเนาะเดี๋ยวก็คือเรื่องเคลื่อนเรื่องช้านี่พ่อนี่ก็คือว่าเนี่ยเนาะอยากไปอยู่บนอื่นอยู่แต่ว่าบุมีบนไปเนาะพ่อเนาะบุ๊มบิมีบนไปแต่ว่าคือเลินนี่น่ะ อ่าเป็นเลินที่ว่าพอพ่นปลูกเครื่องปลูกเครื่องผังน้องบี่น้องตัดออกบ่ได้บ่พอมันหกเด้ตัดออกบ่กได้บ่ออสมบูรณ์เป็นซืน่อมันมีเนือ้อนเออ <laughs> ตัดได้ก็ได้เห็นเลยมาเขียมมาข่าวพอ่อแล้วปลูกไม่หมดละเพราะว่า <c oughs> คือตอนพุ่งกินอีน้องพ๊วยองบ่จิตยางมากนะมันมีงูมีเงี้ยวหลายเลยพ่อยอ้งูก็หลายก่อช่านานี้เห็นงูเน่ เนียกยแกชง่มชีลายกว่าหนึ่งโตอยู่ได้พี่น้องจากที่บดิตเบิองนี่ก็ได้เนาะคันว่าอ่าเฮือนดังนี้คันว่าพอมีอ่ามีเฮือนอ่านี่คือพอ่อคือสีโบโบ,โบยู่น่้ลองอยู่นี่เนาะโบโบยู่แล้วพอไปง่ายลงแล้วคือสมมติว่าเออทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่าอ่าจะเห็ดปุ๊กเฮือนไหมก็ต้องพ่อได้อยู่คนเดียวแบบว่ามันหมัน,ม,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 นมันเนี่ยมันหมันมันเหนียวนี่พ่อสีอยัดอ่าให้เห็ดอยู่บ่ โอ้ยสาตูแล้ว,อวโอ้ยนี่เด้หอยนี่นี่หอยนี่นี่แหละหอยนี่ตใจใจแข็งใจขากำลังเลิบเออเนีอ่เด้พี่น้องนี่เด้อยู่น้ำผาน้ำทะเลอยูอ่น้ำบนอยู่บนนอนนั่นแหละก็เลยแบบอ่าคือเพื่อนหลังนี้เขากับป้าไหวใช่เนาะอ,อ่าเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วหันไปอยู่ไซบาร์นี่อ่าสมืติเนาะสมืติว่า คือถ้าหากว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนน้อพี่น้องเมตตาสงสารนะนะเพราะว่าคือทางบุญจิติเองก็พอมาเห็นน,นะ้อพี่น้องตัวจริงนะก็อ่าอยากให้เพิ่นได้อยู่เพราะว่าทางทีมงานเข้าไปแต่และครอบครัวตัวครอบครัวก็ยังแบบมีผู้รักผู้ใหญเ่เพิ่อนยนินมดีเคยมาช่วยแต่บางครอบครัวของพ่เอเนกบุญจิติเองก็ว่าอ่าขอความเสียลือจากทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยอ่าคันแบบว่าอ่ามีอ่า งบหรือว่าสมทบกันก็นมาเธอเด็กเธอหน่อยนะว่ามีแผนว่าอยากอยากให้พอได้เฮือนแบบว่ายูนีชันเนาะพ่อเนาะสมมติว่ายูน่ได้ซ่พอทางของท่านเป็นเบื่อแถวนี้ยูนี่ก็เป็นดินเขาฮะมันไม่ดินพ่อป่ะจ๊ะบ่เลยอ่าน,นะอืมมนันจีเทียงกัน,นะนอยูอน่นนัันโอ้เทียงเนาะอ่าน่ะเนาะพี่้องเลยบัญหาเ้อะัญหาเนาะมันมันมันยังมีลานสองคนได้อยู่ไทยค่ออืม แต่ว่าพอบุมิสิทธ์บอกบุมิสิทธ์ยังมาอยู่มาอยู่เผาซื่อบ่เดี๋ยนี้มาอยู่เผาซื่อมาอยู่ซื่อดหละโมเมนต์เผามันบุมิบนอยู่ได้ลูกเอาแนวนี้ได้โมเมนต์าเอาแนวนี้เนาะมาเผาได้โมเมนต์มามาเผามาแล้วมันขึ้น่าบ่อยูไม่อยู่เออเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนห้างคงจะคงมันบ่อยอยู่เลยมันไป หยิบงานโอ้ยน้อนาะพอพี่น้องคือเป็นจังซี่บัดน,นี้ก็ได้เนะาะเอาไปเอามาบัดเจ้าของบุมีอ่าอยัางเลยบุมียังเลยก็ามาใต้กับดินไฟดินมันเดือฟังมันก็แลว<อ>้วบุมีบุมีบนฟังด,ด้วยเด้วยอนะ ว่าท่านฟังนพอพี่น้องเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องที่ของเพิ่อนในบัานนี่ก็ได้เนาะที่กี้คิดว่าเป็นที่ของพ่อยังชีวิตว่าพ่อได้ทางให้มันเปลีนเบิร์ดเลยก็พ่อชีได้แบบว่าเห็ดเพื่อนกระต๊บเน้นหน่อยเนาะพอพี่น้องพราะห้เพิ่นอยู่อ่าแบบคือเพื่อนไพ่พี่น้องเลยฮะที่ว่าพ่อได้สนได้สนผลนะนะพี่น้องเลยอันนี้ไหนชลชนได้แต่เลดเนาะอ่าฝนนี่บ่ได้เลยแล้วก็ยิ่งยิ่งมาก็บ่ปลอดภัยเรื่องสัตว์ อ่าเด็กสั้นหน่อยนะพ่อพี่น้องเขามาหาครบเขามาตอดอยู่นะอ่าคั้น่าพอมีเฮือนกระตับน้อยยังชิวาชิได้นะอ่ามั่นใจในการที่อยู่ที่เศร้าน้อพ่อพี่น้องอ่าคือสีสะอาดกัวเก่ากูเดิมนะเออคือตัวนี้หนึ่งบรรจกความอนามัยตัวนี้อะไรน้อพ่อพี่น้องบรรจุมันอนามัยบะไรมันพี่หลึกโพดพ่อเป็นคนบ้านไหนพ่อพ่อแม่แม่คนใต้ฝุ่นเหงคนเมืองบาเจียงคนใต้ เมืงมองบื่เจียงเชลิดสุกแต่ว่ายันตีพี่น้องนี่คือยันตีพี่น้องนี่คือสีบบมี่ออแบบพังง้างมีคุยกันยี่บ่เดี๋ยวนี้ฮะยั<ห>นตีพี่นอ้องโซ่หากันยี่บ่บ่แลี่ยวขอลืมเลยไปจากบ้านนะั้นมันเป็นบ้านสุนทร<ห>บดบ้านสุนทรบทบ้านบริพัฒนาเศร้ารังเกื่อนอตั้งแต่หลายปีเลยแต่ว่าพอมาอยู่บ้านนี่น่ะหลายหลายปีเด้ตั้งแต่สิบสี สองพันส <2. 4. S 2> ิบสี่ขันว่ามีบุญวาสนานี่พพอจากอยู่ย่นี่มันบ่นจากอยู่บ้านเท่านี้มันบะฮะคันว่ามีบุญวาสนาเออหามีเงินมีคําสื่อเลินนี่คือพอโอ้ยพอ,พอ,พ,อพอจากอยู่บ้านนี้บ่อยู่บ้านนี่ลเลยไปบ่ไดลยเขาว่าทั้งตะกี้พอวันเก่าเลยเอามีสวัสดิการสังคม,มในเข้า ประกันตายก็ได้เขาอยู่ในนี้ืทตะก,ตก,ตกตี้อันเะกี้อันพวอันเพื่อนอันเพื่อนฝาเพื่อนลังนี้เอื้ยคุณเราเป็นคนสนสาระเบิงคอยได้ในเนี่ยคิดเนียอย่าก,กับเบิงฮะคนส่วนคาลคนพ่ะทั้งเซโปนคนโดยโดยาตายซะคนบพูดเน <c ười> าะเอาเสพยจังใดก็มาเยี่ยมมายามเด้อมันนี่ก็นนกได้แต่มีแต่แบบว่า พุ่นแหล่ข่าวมาหาไม่าคันว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าคิดเห็นอ่าเรื่องเข่าเรื่องน้ำเรื่องที่พักที่เช่าเนาะพ่อพี่น้องกะจังไดก็เดี๋ยวทางบัญชีองก็สิข่ามาอีกเทือด้วยพอเด้ออ่าเพราะว่าคือพ่อเพิ่นนี่บรรหาไลยแนวดีพี่น้องเอ้ก็คือหนึ่งมาอยู่คนเดียวอ่าตลอดมาอ่าสองมากับบุมีที่พักที่เช่าอ่าเป็นของเจ้าของ คันสีแบบว่าเออปุกเพื่อนแบบว่าน้อยนึงแบบว่างบบโบลายนี่ก็งบเพื่อ hey. นิน่นาจะแบบอ่าสีโบลายแต่ว่างบซื้อดินนี่คือสีลายพี่น้องเอ้ยอ้าวจังใดก็มีแต่ว่าให้ทางพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเดิมน้องพ่อพี่น้องอ่าบ่ิจิตเองก็อยากชมทบอยู่อ่าชมทบเรื <totally> ่องอย่างน้องพ่อพี Pepper. ่น้องก็คือเรื่องแบบว่าช่วยเหลือทางพ่อเพื่อนนี่แหละอ่าสิเป็ียนเนี่ยใก็ได้น้องพ่อพี่น้องน้องพ่อเนาะอืมสิเป็นยังไดก็เป็จริงได้ ลูกเต้าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นบึงอยู่เดีนนี่มีอย่างอหี้ยว่าน้ำเพิินเออถ้าถูกให้เพิ่นช่วยเหลือแน่ช่วยยังฮะช่วยแบบไหนช่วยค้ออะไนแล้วมันเพื่อน่าล่านแปดนี่แล้วแล้วก็เพิ่นชานั้นแปดอยู่บัตรที่เจ้าของบ่มีบัตรอนไรบัตรที่ของเจ้าของบัตรบ่มีบัตรบดินเปนแมนแมนไปเออจังหวะนี่แล้วคิดดูกคิดน้างอยู่แมนบะคิดบอกคิดบอกเนาะ มีแต่ว่าให้ทั้งพนักผู้ใหญ่เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะมีแต่ว่าคันเพิ่นช่วยเหลือเนาะหน่อยพ่อก็จะอยู่นี่แหละอยู่นี่แป้งแป้งแป้งเงินข้าวต้องแก็บอะไรเกิดพ่อหาแป้งแบบใดพ่อห้พ่อห่าซอยมาเห็ดซอยนี่แหละเห็ดไม่เห็ดบ่ได้หรอกเห็ดได้เห็ดยังก็บ่ได้พ่อได้แต่สานนี่เอาเอาสมมติเด้อสมมติว่าคือทางพนักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะเดืองเดืองปลุกกระต๊อบน้อย ได้อ่าคือเฮ็ดอยู่นีก็ได้ใช่เนาะก็ตบหน่อยหนึ่งเนาะได้อยู่บ่กระตบน่อยหน่อยเลยอ่อใครกลัวแบบว่าเฮาอยู่นี่ได้ใช่เนาะใครกลัวแบบว่าอ่าเฮานอนอยู่ข้างในได้ใช่เนาะพอพี่น้องเลยอืมขั้นว่าพอว่าสื่อขั้นว่ามีดินนีดอนพ่อมาอยู่ด้วยนี่มันปิดมันไลยแนวบ่งกึ่ยงูอุ้ย ขี้แคบโอ้แม่งเงาโอ้แม่งงอดโอ้หอยพ่อเหม็นบ่โอ้ยคือบ่อยากอยู่เม็นเน่ยไปไกลไปซื่อนี่อันนั้นบุงคืออกนะเต็มกันเป็นทนายเป็นทนายคืออย่างนี้คือคคิดไม่อยากไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่บ่อยมิตรคันว่ามีเงินไม่ค้ำสิมากเอาเกือกนี่ เอ็งชาวอยู่นี่ก็ได้ที่ม่างม่างมีดินอยู่สันส่าที่ม่างกว่าอยู่บนอื่นพอันนี้ก็จะปลูกแค่ตัวสวนส่วนมันอยู่โอ้ยลาบากมันหลายแนวเนะมันจหกันไหนมันมีสัตสัตว์ที่มันมีพิดนี่ก็งูหงาเขนาดงูหงสองูหงางู กูยังหลงกูกขาบอกก็บ้านสนักตีเลยโอ้ยโดยโดยเอาเข้าใจคู่มือชื่อของพ่ออยู่ห่อยังไงก็ขอให้มีบุญวาสนาเด้อนะพ่อเนาะจังเดยก็ขอให้ลูกให้หลานเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงนะก็ให้ลูกให้หลานเพิ่นพิจัดหน้าเนี่ยนะพ่อถ้าถูกเรือขอให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอืมมีตาสงสารพ่อแบบแม่สัตว์จะมีเกิดเป็นคนน้ำชาแต่ว่าอยากนอนข้าๆซาโนะพ่อ ดีใจแล้วอ๋ออยากนอนคักๆเล่นๆนอนแบบว่าเฮือนเจ้าของอันนี้คือนอนแบบบอสนิดเล่นนี่เนาะนอนแบบระบาดระแวงยันคีเมงงอดได้เนาะโอ้ยนอนกับในจิกหมูจิกอันนั้นโอ้ย่านนั่นแหละย่านมีอันบบคาโบรเน่นะคำบางงูหอมก้ใส่ซลกับเป็นเหล่วนะคำบางงูเห่ามานี่คือแบบเล่วโลดเล่วโลดดิแปลว่าแปลว่าเล่วโลดโอ้ บันมียังขังฆ่าเลยแล้วมันอันตรายพี่นองง้องเลยอ้อนี่ก็คือนะมีเแต่อันตรายได้แมนเมนเมนถึงที่เป็นอย่างไดก็ฮะให้ทางพแม่พี่น้องพีจ่จรนาบังเดอ้อรน้องบอริจิตเองก็อยากช่วยเพฟันยูพี่น้องเลยก็ช่วยทำทีว่าทางทีมงานทางบริจิตเองช่วยได้น้องพ่อพี่น้องมีแต่ว่าช่วยถ่ายคลิปแล้วก็ให้ทางพแม่พี่น้องเบิรงนี่แหละแล้วก็ช่วยทำทีว่าอตามกำลังเฮาบริจิตเองก็ได้พวกนี้เดี๋ยวทางอนาบริจิตติ์เองคือคือเมือพอเดอร์ จังไดกับผู้แี่เรื่องคุมอยู่คุมกินกับถ้าหากว่าทั้งผู้นกผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเงินมื่อคือมาช่วยกับขอไม่ให้อีกเท่าได้พอเด้อเดี๋ยวจะเอาเงินให้พ่อได้พอซื้อยากินพ่อได้ให้กระตุ้ว้เนาะโอเคโดยโดยเอาอยู่ดีไปแห้งโอ้โหแก่ไดลายได้ลายหลุกมากเดี๋ยวมายามาเลื่อยแห้งดีบ่อืดีแล้วโอเคเชียวโดยโดย บ่กจากสิ่สักโดยเดือนหนึง่งมีผู้มานางดินนางบอกนางหัวนำ้ำพิจารณาเนี่ยน่ะเนี่ยนี่บ,มบ,มบม่มีเลยบ่มีบ่มีหมูให้โตพอว่าเฮ้าบ่มียังเ,เขาบ่มียังหล่นจบับบ่มีไผมากว่าเหตุความสำคัญเฮาแบบนี้เหมือนบ่มีพอ,อแล้วมาก ผู้เฒ่าผู้แก่สัมหันปานเดียวขอกบพสนคือว่าคือว่าเขาคนจนแห้งคนคือกันพ่อะว่าคนด้วยคนจนคนคือกันคือว่าฮันเละเออคนคือกันคนคือกันมันเป็นยังเว้ยจะไปคิดตรงนั้นคือว่าฮันเดะให้กำลังใจเจ้าของเพราะว่าเฮ้านี่ขันหมูอมาเยี่ยมมายากเขาดีใจดีใจบ่ลูกเต้ามาเป็นี่ดีใจบ่มาจ้องีปดีใจแม่ล้องไมปพี่อีนี่มันมาเรื่อยๆรื่อยอีนอนดู ไม่ว่างนี่โอ้ยก็ดีใจเงินมันขอเง,งินไม่หาพันเอาหอยสับมีสิ่พันมันขอเอาหอยสบอบม,มันมันอุ่นอุ่นเอาเอาเสพื่อนไอเดียเมื่อไหร่จะขอม้าอุ่นน้ำอีกเด้อเสอเด้อเอาจะ่ในก็นอยู่ดีไป่แห้งเลยเนะยาะมันคำแล้วนะเอาสบายดีเพือเ่อสบายดีสบายดีเนาะ อ้าวนั่นแหละน้องพ่อพี่น้องโอ้ซาทูพ่อยโดยอ้าวซาทูเรื่องขาขาดขึ้นอากขาบาดยังไรมาเงินดือนลาไรเขาทุ่มเจ้าให้ตึงโอ้เอาวซาทูพี่น้องนุ่มมือเอาบริจิตตงกระไดเนาะเอ้าคือสิประมาณนี่น้องพ่อพี่น้องนี่แหละอ่าสถานที่ของเพิ่นก็คือว่าเนี่ยไม่อยากอยู่เลยพี่น้องเลยบนนี่กระไดเพิ่นมามันเป็นประเภทพวกบริวารทรัพย์สว่าจริงจิงที่ว่ามัน ถ้าเป็นพิษเป็นพายน้องพ่อพี่น้องได้กันนอนกับปวเจ็บปวดจมนอนแบบระบาดระเวงน้องพ่อพี่น้องเนื่องคลิปเม่งงอดน้ำแน่โอ้เนาะเข้าใจข้อมูลซื้อของเพื่อนอยู่พี่น้องแต่ว่าเด็อบวชได้ได้เสนะโอเคพี่น้องได้กันสำหรับคลิปนี้ทางบิดเดเองขอลาพี่ละน้องไปก่อนคลิปหน้าพรอมกันน้องพ่อพี่น้องได้กันสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าหากว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่อนน้องพ่อพี่น้องคิดเห็นหรือว่าให้ทางพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบอร์เด้อน้องพ่อพี่น้องสุดแต่ความสงสารนำถ้าพอเพิ่นนี่แหละลำบากแห่งอีหลีพี่น้องเอ้ อยางใดก็ช่วยอ่าทั้งเพื่อนในเด้องน้องพี่น้องบุจิติเองก็ได้มีอยังกอ่าโทรมาหาขอคำคิดเห็นจากบุจิตได้น้องพี่น้องบุจิตเองก็พร้อมที่จะอ่าเราอ่าทุกอย่างให้ทั้งอนาพ่อแม่พี่น้องอ่าพังเด้องน้องพี่น้องเลยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งบุจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง